ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีพี่ไก่ สวัสดีท่านผู้ชม และขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
วัย
วัยรุ่น 90 สัปดาห์นี้เมื่อวาน
ศูนย์ครับผม ครับ
ถ้าใครไม่ได้ดูในบอกพลาดมาก
พลาดมาก แต่ก็ไม่เป็นไรก็ไปดูย้อนหลังได้
ดูย้อนหลังได้นะเป็นทำไมถึงบอกว่าพลาดเพราะคุณได้พลาดเอกลักษณ์ของไทยที่ยังมีลมหายใจอยู่
ครับ โอ้ คำคมของคุณนี่ช่างมันบาดเข้าแก้วหูหัวใจผมเหลือเกิน
และผมนี่สถาปนาตัวเองเป็นผู้ดูแลเอกลักษณ์ของชาติไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนะ คุณนี่ใช้คำว่ายึดอำนาจเลยนะสถาปนาเนี่ย
ใช่ครับใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่เป็นน้องหมาไทยน้องแมวไทยนะคุณเป็นผู้ดูแลเอกลักษณ์ของชาตินะครับ
ครับ ครับ ครับผมนี่เขาเลยครับเขาเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเต็มบ้านหมด
แล้วก็อย่างที่บอกไปครับตอนที่แล้วเราพูดถึงน้องแมว5สายพันธุ์ไทยแท้
ครับผม
แล้วก็น้องหมา
ครับ
วันนี้ก็ยังมีอีกแต่ก่อนจะไปเล่าเรื่องว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ข้างหน้าเรานี่อะไรครับ
Top New Top Member ฉลองครบรอบ5 ปีชิงลุ้นรางวัลเพียบ
นี่เลย 5,000 บาทเท่านั้นต่อ1 member
ครับ ครับ
และตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ
ยังไงครับพี่
ต้อนรับปีใหม่นะใครเนี่ยบางทีซื้อให้ตัวเองไม่สะใจอยากให้คนที่รักให้ลูกให้ภรรยาให้สามีหรือให้เพื่อนเป็นของฝากของขวัญปีใหม่
ครับ ครับ ครับ
ซื้อ2ใบลด 10% ทันที
โอ้ 10% นี่ไม่น้อยเลยนะจะบอกให้นะ
และที่สำคัญไม่ได้ให้แค่ส่วนลดเท่านั้น
ครับ ครับ
คุณได้ของทันทีนะโดยไม่ต้องลุ้นนะ
ครับทั้งกระเป๋าเดินทางโอ้แค่กระเป๋าเดินทางก็คุ้มแล้ว gift voucher
Gift voucher นะ
แล้วก็ที่สำคัญลุ้นทองคำ
ใช่กุมภาพันธ์นี้เริ่มจับสลากรางวัลครั้งแรกจับทั้งหมด6 ครั้งเท่ากับว่าคุณมีสิทธิ์ลุ้นทองคำถึง6ครั้ง
ครับ 6 ครั้ง ย้ำนะซื้อครั้งเดียวลุ้นจับทอง6 ครั้งอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็ใครยังไม่ได้ซื้อนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับสามารถซื้อและใช้สิทธิ์ได้เลยทันที
ครับ ครับ ครับผม
ยังไม่หมดสปอนเซอร์ประจำของเราครับ
ครับ Smart Vintage เครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วโลก
เช้าๆอย่างนี้นะอย่างที่บอกว่าดูรายการของเราแล้วเนี่ยบางทีอาจจะแวะฟังเพลง
ครับ ครับ
เพลงที่ไพเราะจะน่าฟังและไพเราะยิ่งขึ้นถ้าเกิดฟังจากเครื่องเสียงคุณภาพดีนำเข้าจากต่างประเทศครับ
เชื่อเถอะคุณลองเอาไปฟังสักชุดแล้วคุณจะลืมลำโพงสมัยใหม่เลย
ใช่และคุณอาจจะได้เปิดประสบการณ์จากการฟังเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงเครื่องเล่นเทปรีลเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตที่เป็นยุค 90 ยุคนี้เนี่ยอาจจะหาซื้อยากแล้วติดต่อสมาร์ทวินเทจยังมีบริการอยู่ครับ
ครับ 4 90 ครับ ของเขาเยอะของเขาเยอะ
แล้วซื้อตอนนี้บอกได้เลยว่าราคาดีมากนะ และนั่นก็คือสปอนเซอร์ของเรา
ครับผม
จะลารายการซะเมื่อเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆสิคุณยังไม่เข้าเอกลักษณ์ประจำชาติของคุณเลย
เอกลักษณ์ประจำชาติในตอนนี้เป็นประเภท
ครับ
สัตว์ใหญ่
อืม
จะเรียกว่าสัตว์เลี้ยงได้ไหมอ่ะ
เลี้ยงนะเขาก็เลี้ยงกันน่ะ
มีทั้งแบบสัตว์ป่า
ครับ
แล้วก็มีทั้งแบบนำมาเลี้ยงเพาะพันธุ์ด้วย
ครับผม
แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ครับ
ในปี 2544 เนี่ยย้อนไปเมื่อประมาณสัก20 กว่าปีที่แล้ว
ครับผม
คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติออกมานะฮะเสนอให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือช้างไทยโอ้โห
ช้าง ช้าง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 
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยว
เพลงนี้คุ้นหูเราตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เด็กยุคใหม่ยังมีเพลงนี้อยู่ไหม
มีนะผมก็ยังมีเด็กร้องอยู่นะ
ใช่ไหม
มีเขามีสอนคุณครูยังสอนอยู่
ถึงบอกว่าช้างเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยมีความผูกพันกันมาตั้งแต่เราเด็กๆจำความได้เลยนะ
ครับ ครับ อ่า
ยุคคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเราเนี่ยก็คุ้นเคยกับช้างมาก
อืม ถูกต้อง
ช้างนี่เป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
นะแล้วก็ตามขนบธรรมเนียมความเชื่อของประเทศไทยตามหลักศาสนาพุทธเนี่ยตามตำราชาติเวรเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีคนไป
ครับ อืม
ทูลถามพระพุทธเจ้า
อืม
บอกเฮ้ยการจะเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยาก เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องเป็นสัตว์ประเภทไหนมาก่อน
ครับ
หนึ่งในนั้นเนี่ย สัตว์ชาติสุดท้ายที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์คือช้างนะครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับมีสองสายพันธุ์หนึ่งคือช้าง
อืมครับ อืม
สองคือแมว คือถ้าบำเพ็ญบารมีเนี่ยชาติต่อไปจ่อขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ยหนึ่งในนั้นคือช้าง
อืม แสดงว่าลูกคุณจ่อเป็นมนุษย์แล้วนะ
ใช่แล้วเราเลี้ยงเนี่ยเราไม่ได้เลี้ยงเอกลักษณ์ของชาตินะเรากำลังเลี้ยงว่าที่มนุษย์
เออ ประวัติ คุณนี่สถาปนาหลายเรื่องเลยนะ
คือช้างไทยเนี่ยต้องบอกเลยว่าในย้อนอดีตไปหลายร้อยปีเนี่ย
ครับ ครับ
ธงชาติไทยเนี่ยก่อนจะเป็นธงไตรรงค์นี่นะเคยมียุคหนึ่งนานเลยนะที่แบบมีช้างเนี่ยอยู่กลางธงชาติ
อ่า ครับ อ่า ใช่ ใช่
ฉะนั้นเนี่ยความหมายของช้างกับประเทศไทยเนี่ยเลยเป็นสิ่งที่แบบเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองไง
อืมคือสำหรับผมเนี่ยช้างในมุมมองผมคือเขายิ่งใหญ่เขาแข็งแรงอ่ะมันก็เลยดูแบบบึกบึนอ่ะ
แล้วก็ในหลายราชการนะ
ครับ
การทูตระหว่างประเทศ
อืม
ช้างเนี่ยก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยที่ไปเจริญสัมพันธไมตรีไงเช่นมอบให้เป็นเขาเรียกอะไรเครื่องบรรณาการหรือเป็น
ครับ อ่า ครับ
เอาง่ายๆถ้าจีนเนี่ยเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศไหนก็จะให้แพนด้าใช่ไหมหมีแพนด้าอ่ะไทยก็คือช้างนี่แหละ
ครับ อ่าใช่ใช่ ครับ
นะถึงบอกว่าช้างนี่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
โดยเฉพาะทำการศึกการรบโอ้โหเป็นไงล่ะ
ใช่ ย้อนตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะ
โอ้เก่าแก่มอง
กู้เอกราชอ่ะ
ถูกต้อง
สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช่
ใช
ท่านทรงยุทธหัตถีนี่นั่งบนหลังช้างนะครับเนี่ยเรามีภาพสมัยแบบเป็นไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นละครจะเห็นเลย
เท่มาก อ่า ครับ
จงหักความกลัวด้วยความกล้า เร่งบุกเข้าชิงชนนำชัยมาให้ข้าและชาวสยามทั้งผองเถิด
และในยุคหลัง 90 มาไม่นานเนี่ย
ครับ
ช้างนี่คุ้นเคยกับเด็กมากดังระดับในประเทศระดับโลกเลยนะ
ครับ
ผ่านแอนิเมชัน
ก้านกล้วย
ก้านกล้วย
เป็นแอนิเมชัน
แล้ว ผมจำก้านกล้วยเนี่ยพอๆกับชบาแก้วเลย
ครับเขาอยู่คู่กัน
ใช่ไหม
ก้านกล้วยสีฟ้าๆมั้งชบาแก้วสีชมพู
น่ารักนะแล้วก็เด็กยุคนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยรักช้างไทยมากขึ้นเพราะแอนิเมชันเรื่องนี้เลยนะ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ใครยังไม่เคยดูไปดูนะ
ไปดูได้นะ
นั่นก็คือช้างนะครับประเภทแรกเลยก็อันต่อไปเป็นเรื่องของใกล้ๆตัวเราละ
ครับผม ครับ
ช้างบางทีมันเราต้องไปที่สวนสัตว์เราอาจจะต้องไปดูที่ปรางช้างแต่อันนี้เนี่ยเรามาเลี้ยงได้เลยนะครับ
อ่า อ่า ครับ
เหมือนแมวเหมือนน้องแมวน้องหมาเลย
ครับ
นั่นก็คือปลากัดไทย
คำถามคือพี่บอกเลี้ยงเหมือนน้องแมวหมาคุยกันไม่รู้เรื่องที่ไหนเล่า
เฮ้ยคุยได้
จริงเหรอรู้เรื่องเหรอแต่ผมเคยเลี้ยงนะผมเคยเลี้ยงปลากัด
น่ารักนะ แล้วปลากัดไทยเนี่ยเรียกว่ามีชื่อเสียงระดับโลก
ครับ
เพราะว่าพี่ไทยเราเนี่ยไม่ได้เอามาเลี้ยงเดียวมาเพาะพันธุ์
ครับ
และมาผสมพันธุ์แบบโอ้มีหลากหลายสีมาก
อ่า
ถ้าจำได้ยุคหนึ่งเนี่ยระดับมือถือยี่ห้อต้นๆของโลกเลย iPhone
อืม ครับ อ่า
มีทำแอดโฆษณาเอาปลากัดไทยไปใส่นะครับผม
อืม
เป็นลายธงชาติ
โอ้ใช่เราเคย
เป็นวอลเปเปอร์ในมือถือนะครับผม
ใช่ เราเคยสร้างขึ้นมาได้เป็นปลาที่สร้างได้ด้วย
ใช่ไหม breed เขาเรียก breed
ครับ
แล้วปลากัดไทยเนี่ยมีคุณสมบัติในการทนมาก
ทนแข็งแรง
อยู่ในทุกสภาวะภูมิอากาศ
ครับ
นะแล้วก็สามารถที่จะ breed แล้วก็เพาะพันธุ์เนี่ยส่งไปขายที่ต่างประเทศได้ด้วย
คือตอนเด็กๆผมไม่รู้ว่าผมเข้าใจผิดหรือเปล่าผมเอาปลากัดใส่หม้อแล้วก็เอาใบตองไปใส่แล้วฝังดินเพื่อให้โหด
เอาเหรอ จริงป่ะ
จริง
แล้วเขารอดไหม
ก็เปิดมาก็ตาย <laughs> ผมก็ถึงถามว่าเข้าใจผิดแล้วปลาก็คือปลาก็ต้องมีออกซิเจน
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
ห้ามพลาดครบรอบ 5 ปี TOPNEWS แจกหนักแจกใหญ่จัดเต็ม ขยายเวลาโปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่ สมัครสมาชิกก่อน 31 มกราคม 2569 ลุ้นรับทองคำและสิทธิประโยชน์ระดับท็อปแบบจุกๆ จับแจกตลอดทั้งปี เริ่ม 5 กุมภาพันธ์ 2569 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping รีบกันหน่อยนะครับ จับรางวัลครั้งแรกกุมภาพันธ์นี้
ปลากัดไทยหรือปลากัดแห่งสยามเนี่ยเป็นปลาที่สวยงามมากนะดูแลง่ายทนนะฮะแล้วก็มีเขาเรียกมีหลายเฉดสี
ครับ ครับผม อืม ครับ
เราเนี่ยรู้จักอาจจะไม่กี่ปีแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยรู้จักปลากัดไทยมานานนะจากข้อมูลที่ทางทีมงานหามาเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ ครับ ครับ
1908 ชาวต่างชาตินี่แบบมีการเขาเรียกเอาปลากัดไทยไปกัดกันอ่ะ
หุ้น อืม
อันนี้ยาวนานนะแต่เราก็เพิ่ง
ครับทางนครปฐมกับราชบุรีเนี่ยเพาะพันธุ์กันเยอะ
ใช่ไหม
ครับ
โอเคต่อไปครับผม นั่นก็คืออีกอันหนึ่งอันนี้แหละ
ครับ
อันนี้ ใครเลี้ยงบ้างเนี่ย
เลี้ยงได้เหรอ
เลี้ยงได้ไหม
เมื่อกี้ยังมาเจออยู่ตามปากกระโปรงลงกระโปรงรถอะไร จะเลี้ยงยังไงอ่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาติประเภทสัตว์ในวรรณคดีประเภทแบบเขาเรียกอะไรนะสัตว์ในนิยาย
ครับ ครับ
ในตำนาน
ครับ
นั่นก็คือพญานาค
มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มักจะให้เห็นร่องรอยอ่ะ
ก็ผมเจอบ่อยนะ
เจอโตที่ไหนครับ
เจอแถวแถว เครื่องดื่ม
คุณไปเขี่ยทรายเล่นตรงนู้นไป
ก็จะเข้าไปเป็นโลโก้ยี่ห้อไง้
โอ นะเป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งบำรุงของสตรีเขา
ใช่ไหม แล้วถ้าใครแบบชอบที่จะ ไปทำบุญเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า
ครับ
นาคเนี่ยหรือพญานาคเนี่ยก็จะเป็นแบบลวดลาย
ครับ ครับอยู่ตามหัวบันไดอ่ะ
ใน ศิลปะหัตถกรรม ฝาผนัง
ครับ
ที่มีการวาดภาพ
ครับ
แล้วก็เป็นในตำนานในเรื่องเล่าในพุทธประวัติหรืออะไรเงี้ยฮะในนิยายต่างๆเนี่ยก็จะพบเจอพญานาค
ครับ ครับ ครับบ้านเรานี่เอามาทำเป็นหนังหลายโอ้โหหลายเวอร์ชันมาก
และความเชื่อในแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะเชื่อในเรื่องของ
ครับ
ยกว่าพญานาคนี่เป็นสัตว์ชั้นสูงนะเป็นอย่างในนิยายใน
สูงครับ ครับ
เขาเรียกในขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นสัตว์ชั้นสูง
ครับ
นี่ไงบั้งไฟพญานาคไง
ทุกปีอ่ะประมาณออกพรรษา
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่แต่ผมก็เห็นกับตาเลยนะก็ยังไม่รู้เลยขึ้นมายังไงไปถึงก็ดวงไฟอ่ะปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังมา
นั่นก็คือสัตว์ในตำนานที่ถือว่าเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับยังไม่หมด
ครับ ครับ อ่า
เมื่อกี้เราไปทางภาคอีสานมีพญานาคภาคเหนือมีนะเราไปภาคใต้นิดนึงก็คือนกกรงหัวจุก
ครับ ครับ อืม
ทำไมถึงไปภาคใต้
ทำไมครับพี่
เพราะว่านกกรงหัวจุกเนี่ยเขามีการแข่งขันเป็นประจำทุกปี
เยอะเยอะรางวัลดีด้วย
เยอะเลยใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง หน่วยราชการ
ครับ
พยายามที่จะส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันหนึ่ง
ครับ
ทั้งเรื่องของการส่งออก
ครับ
ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะมันจะมีช่วงเทศกาลใช่ไหม่
อ่า ใช
นกกรงหัวจุกนี้พี่ไก่เคยเห็นตัวจริงไหม
ตัวแค่นี้เองตัวแค่นี้เองอ่ะเสียงปี๊ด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 
ประมาณคืบเดียวเหรอ
ใช่ครับคืบกว่าเนี่ยพี่
แล้วเขาขายกันแพงไหม
เอาราคาได้เรื่องอยู่นะพี่นะถ้าตัวแบบเสียงปี๊ดปี๊ดได้รางวัลมา
เหรอ
ครับ
หลักหมื่นได้ไหม
บางตัวก็ถึงอยู่นะ
เหรอ
ใช่
จริงๆก็มีชื่ออีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออะไรครับพี่
ตลอดหัวโขน
ครับผม
ชื่อแปลกดีนะ
บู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 
จริงเหรอ
<laughs> ชื่อบูบู
บูบู
บูบู
<laughs> โอเค
ครับ
ยังมีอีกนกหนึ่งที่ทีมงานหามานะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็อันนี้สวยอันนี้สวย
เออ
ไก่ฟ้าพญาลอ
คือเขาเป็นนกใช่ไหม
เป็นนกแล้วเป็นนกประจำชาติไทยแต่
อ่ะแล้วทำไมเป็นไก่ฟ้าพญาลอ ครับ
ชื่อก็คือไก่ฟ้าแต่เป็นสายพันธุ์สปีชีส์นกนั่นแหละ
อ่า ครับ
ไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยนะฮะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า
ครับ
Siamese Flyback ชื่อนี่เป็นไทยเลยไงสยามไง
อืม สยามนำหน้ามาเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นนกประจำชาติไทยเลยนะ ประเทศไทยก็พยายามส่งเสริมให้เป็น หนึ่งในสายพันธุ์สัตว์ที่ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อืม
พื้นเพนี่อยู่โคราช
สวยนั่นน่ะ
บ้านเอง
โคราชบานเองสวยหน้าก็สวยแต่ทรงเขาเหมือนไก่นั่นแหละ
สวยมาก นะผมว่าสวยนะ
สวยสวย
ถ้าเทียบเนี่ยก็คล้ายๆนกยูงไหม เนาะมีความ
ถ้าเราแต่เขาแผดมาเต็มๆนี่ก็อาจจะสวยสูสีนะอาจจะแค่แต่ตัวเล็ก
คล้าย คล้ายนะ ตัวเล็กใช่ไหม
เล็กเล็กเล็กไม่ใหญ่มาก
ปัจจุบันนี้หายากมากแล้วนะฮะเป็นสัตว์อนุรักษ์ไปแล้วนะฮะและนั่นก็คือไก่ฟ้า
เอาโว้ยหายากแล้ว ใช่ ครับ
นะฮะซึ่งไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยเป็นนกประจำชาติไทยอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าจับตานะฮะ
อืม ครับผม
เราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคณะ
อ่า
รัฐมนตรีนะฮะรัฐบาลเนี่ยเขาจะประกาศเอกลักษณ์ของชาติไทย
ครับ อืม
ในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์อนุรักษ์เนี่ยประเภทไหนหรือว่าแม้แต่สัตว์ในตำนานนะฮะเราก็มาดูกัน
อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วถือว่าเป็นหนึ่งในที่ว่าความภาคภูมิใจถ้าเป็นตัวเป็นเราก็อนุรักษ์เอาไว้
ครับ ถูกต้อง
นะฮะแล้วคุณล่ะครับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์สายพันธุ์ไหนเป็นหนึ่งในผู้อนุรักษ์ ประเทศไทยอย่างผมไหม
ตายแล้วคุณเป็นสถาปนาตัวเองแล้ว
และนั่นก็คือทั้งหมดของรายการในวันนี้นะครับ
ครับผม
ใครอยากชมเรื่องอะไรเนื้อหาน่าสนใจแบบไหนแนะนำเข้ามาได้ทางรายการวัยรุ่น90นะครับ
ครับ ครับผม
เราสองคนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดี